สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เราจะมาสอนวิธีการทำคั่วกลิ้งหมูกินกันครับ ส่วนวัตถุดิบนะครับก็จะมีหมูสับครับหมูสับ มีใบมะกรูดซอยนะครับนะแล้วก็มีพริกแดงนะครับแล้วก็มีพริกแกงนะครับ แล้วก็มีน้ำน้ำตาลนะครับกับผงชูรสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีน้ำปลาครับโดยน้ำปลาที่เราใช้ครับใช้ของดีมากเลยครับเมกะเชฟนะครับ แล้วก็น้ำมันพืชนะครับ มาครับเรามาเริ่มทำกันนะครับขั้นตอนแรกครับ เราก็ จุดเตานะครับนะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชไปให้ร้อนนะครับจากนั้นครับเราก็เอาพริกแกงครับใส่ลงไปครับ ยีครับยีพริกแกงครับ ยีพริกแกง ครับแล้วก็เอาหมูสับครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับใส่ลงไปเลย ก็ยีเหมือนเดิมครับ เนื้อหมูเราเริ่มจะได้ที่ครับ เราก็ทำการใส่น้ำปลาลงไปครับน้ำปลาปรุงรส อ่าใส่น้ำปลาลงไป
แต่เค็มบ้างไม่ได้เพราะพริกแกงเราเค็ม
นะครับ ก็คือพริกแกงเนี่ยครับจะมีรสชาติค่อนข้างเค็มใส่น้ำตาลลงไปครับ เพราะฉะนั้นครับน้ำปลาเราจะใส่ นิดเดียวครับก็ใส่ตามความชอบของแต่ละบุคคลก็ได้ครับ แล้วเราก็คั่วต่อครับคั่วไปเรื่อยๆครับ เทใส่ลงไปนะครับอ่าเทใส่ลงไปนะครับ ลงไปเลยครับ
แล้วก็ผัดนิดหน่อย
นะครับใส่พอให้มันมีสีสันครับให้มันดูสวยน่ากินนะครับ แล้วก็มีรสชาติมีกลิ่นหอมขึ้นมาทีนี้ครับ จากนั้นครับเราก็ คั่วไปเรื่อยๆครับคั่วไปเรื่อยๆ
นิดหน่อย
ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับที่ใส่ ผักใส่ใบมะกรูดเนี่ยครับเราจะทำการคั่วต่ออีก
แป๊บเดียวพอละ
นิดหน่อยนะครับ เป็นอันว่าเมนูคั่วกลิ้งหมูครับเสร็จเรียบร้อยครับเป็นเมนูง่ายๆครับที่เพื่อนๆสามารถทำรับประทานเองที่บ้านก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นอาชีพ